เดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้อมผ้านะคะ อ่า ใส่ผงขมิ้นหรือเปล่า น่าจะใช่เหลืองๆก็คือผงขมิ้น ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็น สีของผ้าปาเต๊ะค่ะ วิธีการลงสี ให้มันทั่วก่อนในอ่างย้อมผ้านะคะ อันนี้เป็นการย้อมสีชั้นที่สองค่ะ ชั้นแรกเราย้อมมาแล้วหนึ่งชั้นนะคะ ผ้าของเราจะเป็น งาน handmade เพราะฉะนั้นเราจะทำชิ้นต่อชิ้นนะคะ แล้วก็ทุกขั้นตอนก็คือ ใช้งานมือทำนะคะ ไม่ได้ผ่านเครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เป็นลายขอนะคะ ลายขอลายพระราชทานขององค์หญิงนะคะ ในการย้อมสีก็คือต้องให้สีทั่วถึงทุก ผืน ในแต่ละผืนก็ต้องให้ทั่วถึงทั้งผืนนะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดการด่าง นี้เรามาที่โรงผ้านะคะโรงผ้าของผ้าปาเต๊ะไทยแลนด์นะคะ นี่ค่ะสีก็จะเกิดฟองอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือการทำผ้าปาเต๊ะนะคะ ไม่ใช่ batik นะคะ หลายคนเข้าใจว่าปาเต๊ะกับ batik นี่คือเป็นผ้าเดียวกัน ไม่ใช่นะคะ กรรมวิธีในการผลิตผ้าต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ปาเต๊ะจะมีการผลิต ย้อมสีหลายขั้นตอน ซับซ้อนกันไปมานะคะ จะเป็นเสน่ห์ของปาเต๊ะ อันนี้สำหรับ การย้อมสีของ ผ้าปาเต๊ะนะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็คือการย้อมสีค่ะ ปาเต๊ะค่ะ
Hari ini ngori kan ngori kok iya.
ขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามเพจปาเต๊ะไทยแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ